สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำแผ่นก๋วยเตี๋ยว เป็นแผ่นก๋วยเตี๋ยวสีฟ้ากับดอกไม้กินได้ จะมีรสชาติที่นุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ แม้ทิ้งไว้ข้ามคืน แป้งก็ยังนุ่มมากๆ อยากให้ลองทำตามกันเลยค่ะ มาชมวิธีการทำกันเลยนำดอกอัญชันแห้งครึ่งช้อนโต๊ะ จะนำกลีบและเกสรออกไปเหลือแต่กลีบดอก ใส่น้ำร้อน 200 มิลลิลิตร แล้วก็คนสักเล็กน้อย จากนั้นพักไว้ 5 นาที มาเตรียมในส่วนของแป้ง ใส่แป้งข้าวเจ้า 4 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย แล้วเติมเกลือเศษ1/4ช้อนชา จากนั้นก็จะตวงน้ำอัญชันให้ได้ 150 มิลลิลิตร ใส่น้ำอัญชันในขณะที่น้ำยังอุ่นๆอยู่ ค่อยๆทยอยใส่ทีละน้อย ใส่ไปคนไปแบบนี้ คนจนกระทั่งแป้งและน้ำเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อคนจนแป้งเนียนเข้ากันดีแล้ว จะใส่กลีบอัญชันลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ลงไปในแป้งแบบนี้ จะทำให้เพิ่มความเข้มของสีมากขึ้น จากนั้นจะปิดฝาแล้วนำพักไว้ในตู้เย็น 30 นาที มาเตรียมในส่วนของถาดที่จะนำไปนึ่ง ใช้ถาดที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 20 x 20 เซนติเมตร หลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้ว นำแป้งออกจากตู้เย็น แล้วก็เติมกะทิลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ก็เตรียมใส่ถาดแล้วนำไปนึ่งได้เลยค่ะ ตักแป้งและเกลี่ยให้เสมอกันจนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นก็จะเติมดอกไม้กินได้ที่ใช้แต่กลีบดอก ในคลิปนี้ Suppanuch ใช้ดอกขนนกกับดอกกุหลาบค่ะ สร้างศิลปะบนแผ่นก๋วยเตี๋ยวได้เลย ใส่เรียงลงไปในแบบที่ชอบค่ะ กระจายดอกไม้ให้ทั่วกันแบบนี้ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำไปนึ่งด้วยไฟแรง นึ่งจนกระทั่งแป้งสุกใส ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีในสูตรนี้ Suppanuch ใส่กะทิแทนน้ำมันพืชลงไปในแป้ง จะทำให้แป้งนุ่มแทบละลายในปาก แม้แช่เย็นไว้ข้ามคืน แป้งก็ยังนุ่มมากๆเลยค่ะ หลังจาก 3 หรือ 4 นาทีผ่านไป แป้งก็จะสุกใสแบบนี้ นำขึ้นพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ แล้วก็นึ่งแผ่นต่อไปได้เลย จะทาน้ำมันพืชบางๆที่ด้านบนอีกสักเล็กน้อย เพื่อให้แผ่นแป้งไม่ติดกัน รอจนกระทั่งเย็นสนิทดีแล้ว ก็จะใช้ไม้พายซิลิโคน ค่อยๆเซาะรอบๆขอบถาด แล้วดึงแผ่นก๋วยเตี๋ยวขึ้นได้เลย แผ่นก๋วยเตี๋ยวนี้มีความยืดหยุ่น แป้งค่อนข้างบาง แล้วมีกลิ่นหอมของดอกไม้ มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ นำไปต่อยอดทำเป็นเมนูอื่นๆได้อีกมากมาย นำไปห่อเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นำไปตัดเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ หรือนำไปห่อเป็นปอเปี๊ยะสดก็ทำได้เช่นกันค่ะ จะได้แผ่นก๋วยเตี๋ยวที่มีสีหวานสวยงาม แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับผ้าที่เป็นลายดอกไม้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในสูตรนี้ สามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ